สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง Sasi Thai Channel นะคะ วันนี้ Sasi จะพามาทำไอ้นี่แกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานใส่กุ้งนะคะ แล้วก็วันนี้ทานกับขนมจีนนะ ไม่ได้ทานกับข้าว เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงมั่งนะคะ ตามไปดูกันเลย เครื่องปรุงวันนี้ก็พวกผักอ่ะไม่ค่อยเยอะนะคะ ใส่แบบชนิดที่ว่าใช้สีสันนิดนึง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่า Sasi จะทำยังไงนะคะ
นี่ค่ะ ใช้พริกล้วนๆเลย <laughs> ไม่เผ็ดก็ให้มันรู้ไป กุ้งอยู่ในอ่างอยู่ตอนนี้ ปล่อยให้น้ำแข็งมันละลายก่อนนะคะ ตอนนี้กะทิก็เริ่มเดือดแล้ว เราก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆคนกะทิให้มันแตกมันก่อน เห็นผักมีสีสันอย่างนี้แล้วน่าทานนะคะ วันนี้จะทำทานกับขนมจีนนะคะ นี่ใส่พริกใส่ผักตั้งหลายอย่างเนี่ย มีถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทแล้วก็พริกสามสี โอ้ น้ำลายไหลเลย ก็รอนิดนึงนะคะ เร่งไฟก่อน ทีนี้ก็ค่อยๆคน Sasi เริ่มเร่งไฟแล้วนะคะ ดูผักสิ <laughs> นี่ สวยๆ งามๆ ผักเยอะแยะเลย วันนี้ Sasi ทำเผ็ดนะคะ จะทานเอง ทานคนเดียวทำเผ็ด ใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดทานมีใครมาทานด้วยกับเราเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเขากินเผ็ดหรือเปล่า แต่ Sasi ทานเองวันนี้คนเดียวจัดเต็มเลย เผ็ดแบบจี๊ดจ๊าดเลยอะ เสร็จแล้วค่ะ เริ่มทานได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ตักราดกับขนมจีนเลยนะ Sasi วันนี้จะทานกับขนมจีนนะคะ นี่ ดูแตกมัน แตกมันแล้ว นี่ค่ะขนมจีน เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันเลยนะคะ วันนี้ Sasi ทานคู่กับขนมจีนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ Sasi ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้ววันหลังวันหน้าเราก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก่อนปิดวิดีโอนะคะ สภาพอากาศวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะทุกคน แดดออก แต่ตอนนี้ก็คือตอนเย็นแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่มีแดดเลยค่ะ ตอนนี้ก็แดดออก โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Sasi ขอลาไปก่อนนะคะ อีกรอบหนึ่งพอดี Sasi ลืมถ่ายบรรยากาศของเยอรมันวันนี้ให้ดูก็เลยถ่ายมาให้ดูอีกนิดนึง โอเคค่ะ บ๊ายบาย